เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับอีกสักครู่หนึ่งเราจะไปพูดคุยกันเรื่องของดัชนีความเชื่อมั่นหรือว่า SME เอส ไอ ประจำเดือนตุลาคมนะครับซึ่งมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น อยู่ในระดับ ห้าสิบสามจุดสาม นะครับจะพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหาร สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบ box set ไดอารี่จากธนาคารออมสินจำนวนหนึ่งรางวัลด้วยกันเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับ ทาง เอส เอ็ม เอส นั้นพิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับ เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับรวมทั้งผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละหนึ่งท่านนะครับเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีและนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบนะครับโดยผู้ที่จะขอสินเชื่อนั้นจะต้องเป็นผู้ที่มี เป็นผู้ที่ประกอบอาชีพนะครับมีรายได้แล้วก็คุณสมบัติเรื่องอายุคือมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีแต่ไม่เกิน หกสิบห้า ปีหรือว่า ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปีนะครับตัวอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับ ได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบนะครับซึ่งผู้ที่จะยื่นขอสินเชื่อจะต้องเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพมีรายได้แล้วก็มีคุณสมบัติคือมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีแต่ไม่เกิน หกสิบห้า ปีนะครับนี่เป็นข้อมูล ส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับผู้ที่จะขอสินเชื่อได้นั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีรายได้ แล้วก็ มีการประกอบอาชีพนะครับคำถามคือต้องมีอายุเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินขอมอบความพิเศษส่งท้ายปีกับสลากออมสินสองปีนะครับซึ่งมีให้เลือกออมทั้งแบบที่เป็นใบสลากแบบเดิมแล้วก็สลากดิจิตอลนะครับโดยมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลมูลค่ารวมทั้งสิ้นแปดสิบล้านบาทด้วยกัน แบ่งเป็นรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสามสิบล้านบาทนะครับมีโอกาสถูกจำนวนยี่สิบสี่งวด แล้วก็พิเศษสำหรับผู้ที่ฝากสลากออมสินสองปีตั้งแต่วันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับยังมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลพิเศษมูลค่าห้าสิบล้านบาทอีกด้วยนะครับหากฝากฝากจนครบกำหนดอายุสลากยังจะได้รับดอกเบี้ยอีกหน่วยละหนึ่งบาทยี่สิบสตางค์นะครับดอกเบี้ยและเงินรางวัลที่ได้รับนั้นไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดสนใจก็ฝากผ่านธนาคารออมสินในทุกสาขานะครับหรือว่าจะฝากผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้เช่นกันนะครับ ธนาคารออมสินครับได้รับมอบนโยบายตามที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ประกาศเดินหน้าการแก้ไขหนี้นอกระบบให้เป็นวาระแห่งชาตินะครับโดยธนาคารพร้อมที่จะขับเคลื่อนภารกิจขานรับนโยบายรัฐตามข้อสั่งการของนายกฤษดา จีนะวิจารณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่ให้ธนาคารออมสินช่วยเหลือลูกหนี้เงินกู้นอกระบบที่เดือดร้อนจากการนำเงินกู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพนะครับโดยธนาคารได้ เปิดผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบนะครับเพื่อนำไปใช้ ในการบรรเทาความเดือดร้อนภาระหนี้นอกระบบที่มีอยู่นะครับซึ่งผู้มีสิทธิ์ยื่นขอสินเชื่อ จะต้องเป็นผู้ที่มีอาชีพนะครับมีรายได้อายุตั้งแต่ยี่สิบปีขึ้นไปจนไม่เกินหกสิบห้าปีเมื่อรวมอายุ อายุตั้งแต่ยี่สิบปีขึ้นไปนะครับและเมื่อรวมกับอายุตัวกับอายุกับระยะเวลาในการชำระคืนแล้วเนี่ยต้องไม่เกินหกสิบห้าปีนะครับโดยมีวงเงินสินเชื่อรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อเดือนนะครับเป็น flat rate แล้วก็มีระยะเวลาในการชำระคืนนานห้าปีนะครับหรือว่าหกสิบงวดด้วยกันสามารถที่จะใช้บุคคลหรือว่าหลักทรัพย์ค้ำประกันก็ได้นะครับสนใจก็ติดต่อยื่นขอสินเชื่อได้แล้วที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับ หรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้านะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเก็บตก เศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับซึ่งเคยเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวนะครับเรื่องของดัชนี SMESI ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณมงคลครับ
สวัสดีครับคุณธีรวัฒน์แล้วก็ผู้ชมผู้ฟังรายการนะครับก็
ครับ
สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเนี่ย เอ่อก็จะมีการเปิดเผยที่เรียกว่าดัชนีความเชื่อมั่นนะครับของผู้ประกอบการที่ เอ่อในนิยามของที่เรียกว่า SME เป็นประจำทุกเดือนนะครับ แล้วก็พอมาถึงเดือนตุลาคมซึ่ง ก็ใกล้ที่จะสิ้นปีแล้วก็ไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูเหมือนเป็นข่าวดีนะครับว่าปรับตัว เพิ่มขึ้นอยู่ในระดับที่เรียกว่าสูงขึ้น
ครับ
ห้ สิบสามจุดสาม ซึ่ง ตามคาดการณ์ก็คิดว่าน่าจะมาจากผลที่เข้าสู่ฤดูกาลที่เรียกว่า ท่องเที่ยวนะครับ
อืม
ประกอบกับมาตรการการช่วยเหลือค่าครองชีพของรัฐบาล เกี่ยวกับ พลังงานไฟฟ้าอะไรต่าง
ฮะ ค่าน้ำค่าไฟครับ
ๆส่งผลถึงต้นทุน เพราะฉะนั้นภาคการค้าจึงได้รับการอานิสงส์อย่างสูง ก็ก็ดังจะเห็นการบริโภคของ ภาคเอกชนนั้นสูงขึ้น น่าจะเป็นประวัติศาสตร์พอสมควรในรอบหลายเดือน เก้าเดือนทีเดียวนะครับ แล้วก็ส่งผลถึงภาคการผลิตที่จะกลับคืนมาสู่กำลังผลิตในรอบเก้าเดือนที่ผ่านมาด้วย เพื่อรองรับถึงเทศกาลที่ เรารอคอยทุกปีก็คือเทศกาล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซึ่งจะรวมหลายเทศกาลรวมกัน ซึ่งก็เพิ่งผ่านมาก็คือเทศกาลลอยกระทงนะครับ
ครับ
ก็เห็นได้ชัดว่า กิจกรรมการส่งเสริมอีเวนต์ต่างๆนั้น จะส่งผลทำให้การปรับตัวความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการนั้น ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย มาตรการการช่วยเหลือค่าครองชีพทั้งไฟฟ้า แล้วก็พวกน้ำมันเชื้อเพลิงต่างๆนั้น ก็สะท้อนถึงต้นทุนและกำไรของธุรกิจที่ปรับตัวดีขึ้น นะครับ เพราะว่า ยูนิตละ สามบาทเก้าสิบเก้า นั้นเนี่ย ก็ส่งผลทำให้ ทุกคนก็คาดการณ์ว่า ผลผลิตการค้านั้นส่งเร่งการผลิตเพื่อส่งเข้าสู่ตลาดได้ดีขึ้น โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับอาหาร หรือเสื้อผ้า รวมถึงผลิตภัณฑ์พลาสติกที่ มีความต้องการมากในช่วงเทศกาลปลายปีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าปัจจัย ที่เรา ยังต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของ ที่เรียกว่า ท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าการท่องเที่ยวนั้นถึงแม้กลับคืนมาคึกคัก กิจกรรม อีเวนต์ต่างๆรวมทั้งการกระตุ้นเรื่องการเดินทาง ก็สามารถเรื่องการจับจ่ายใช้สอยเป็นอย่างดี แต่ก็ยังมีความกังวลเรื่อง ปัจจัยลบด้านต้นทุนอยู่นะครับ เพราะว่า เห็นได้ข่าวไฟฟ้ากำลัง กำลังจะพิจารณาอีกว่า
ใช่ฮะใช่ฮะอันนี้เป็นข่าวออกมาแล้ว
ขึ้นหรือจะลงอย่างไรแต่ผมว่านายกรัฐมนตรีก็ให้ความมั่นใจไปแล้ว
ครับ
ครับก็ก็เป็นเรื่องความกังวลของผู้ประกอบการทุกคนนะครับ เพราะว่า ทุกเรื่องยัง ดูเหมือนมันมีแนวโน้มดีแต่ก็ยังเปราะบางอยู่นะครับ ในบางกลุ่มของ กิจกรรมทางภาค ที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะการท่องเที่ยวภาคเหนือนะครับเพราะว่า นักท่องเที่ยวของจีนนั้นที่เป็นที่นิยมภาคเหนือก็ยังไม่ได้มากันเต็มที่นะครับแล้วก็ บวกกับที่กำลังจะปรับตัวกลุ่มเป้าหมายต่างๆด้วยนะครับ เทศกาลนั้น กำลังผลิตของผู้ประกอบการก็ยังเหลือที่จะพอ ดำเนินการนะครับก็เลย มีข้อจำกัดเรื่องที่จะปรับราคาขึ้นนะครับ
อืม
พูดตรงๆก็คือขึ้นราคาไม่ได้นะครับช่วง
ฮะฮะ
ถึงแม้จะขายดีมั่นใจอย่างไรก็ตามเนี่ย ก็ยังขึ้นราคาไม่ได้ก็ยังอึดอัดอยู่นะครับก็แต่อย่างน้อยก็มีแนวโน้มอะไรที่ดีขึ้น ดูจากองค์ประกอบด้านการสั่งซื้อ เอ่อซึ่งเอ่อซึ่งประกอบด้วยการสั่งซื้อปริมาณการผลิต การค้าหรือบริการเนี่ยการลงทุนต้นทุนกำไรแล้วก็การจ้างงานเนี่ย ทุกดัชนีที่เป็นองค์ประกอบของความเชื่อมั่นเนี่ยนะครับก็ดูเหมือน เอ่อขึ้นเป็นลำดับสูงกว่าค่ามาตรฐาน เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แนวโน้มดีกว่าเดือนก่อนๆนะครับซึ่งประกอบด้วย เจ็ดแปด ตัว ด้านคำสั่งซื้อปริมาณการผลิตนะฮะการค้าบริการการลงทุนต้นทุนกำไร แล้วก็การจ้างงานนะครับดีเกือบทุกตัวแต่ที่สำคัญก็ ดูเหมือนด้านกำไรนะครับต้นทุนก็ จะสูงขึ้น ถึงร้อยละสิบนะครับ ที่ดีขึ้นกับกำไรก็ดีขึ้นประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตามก็ เพิ่งดีขึ้นในช่วงเก้าเดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับก็ยังจะเห็นมันจะสะท้อน ในหลายๆตัวที่ เรื่องส่งออกเร็วๆนี้ก็รู้สึกจะเป็นข่าวดีเช่นเดียวกันก็คงสะท้อนมาถึงผู้ประกอบการที่เป็น เอส เอ็ม อี ด้วยนะครับ การเชื่อมโยงของความเชื่อมั่นภาคผลิต ภาคการค้าและบริการส่วนใหญ่ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงเกือบทั้งหมด กำลังซื้อใน ประเทศก็อานิสงส์นะครับจากเรื่องที่ดังกล่าวนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ภาคการเกษตรเราเนี่ยดูเหมือนจะ ทรงตัวหรือชะลอตัวลงเพราะว่าเนื่องจากสภาพอากาศที่แปรปรวน กระทบต่อกิจกรรมทางด้านการเกษตรด้วยนะครับก็ แต่ก็มี ราคาหลายหลายตัวที่เพิ่มขึ้นอย่างเช่นอ้อยน้ำตาลอะไรพวกนี้ก็ส่งผล ทำให้เขต ภาคกลางที่ปลูกอ้อยก็ดูเหมือนจะดีขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเป็นในรายภูมิภาคเนี่ย ก็เลยส่งผลทำให้เดือนตุลาคมที่ผ่านมาเดือนตุลาทุกภูมิภาคก็คือ ตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ รวมภาคตะวันออกต่างๆก็ดูเหมือนก็ มีกิจกรรมที่ก็กระตุ้นเรื่องการเดินทางไปยังภูมิภาคต่างๆยกเว้นแต่ภาคเหนือก็รู้สึกจะทรงตัวเล็กน้อยเพราะว่า นักท่องเที่ยว แทนที่จะมามากแต่ผมว่าเดือนพฤศจิกายนนี้ ดูเหมือนกิจกรรมทางด้านลอยกระทง งานยี่เป็งงานอะไรต่างๆนั้น แล้วก็บวกกับรัฐบาลส่งเสริมเรื่องกิจกรรมเรื่องนี้ก็น่าจะ คึกคักขึ้นมาได้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นสามเดือนข้างหน้านั้นทุกคนก็ยังมองว่า อยู่ในระดับทรงตัวนะครับก็ ก็ยังใช้ความระมัดระวังเพราะว่าต้นทุน นะฮะ น้ำตาลที่สูงขึ้น
อืม
หรือ ราคาน้ำ ราคาไฟฟ้าหรือ พลังงานต่างๆก็อยู่ในภาวะที่ต้องติดตามใกล้ชิดนะครับว่าจะมีการปรับยังไง บวกกับอาจจะมีการขาดแคลนเรื่องผลผลิตทางด้านการเกษตร ซึ่งเกี่ยวกับข้าวผักผลไม้ซึ่ง อาจจะสูงขึ้นก็ได้นะครับทุกคนก็เลย มีความเชื่อมั่นแต่อย่างไรก็ตามแนวโน้ม การจ้างงานนี้ดีขึ้นมากนะครับทุกพื้นที่ภูมิภาคของเรา ฉะนั้น เอส เอ็ม อี ที่ ที่จะเตรียมการเรื่องนี้ก็ต้องใช้ความ ระมัดระวังนะครับแล้วก็บริหารความเสี่ยงให้ดีนะครับ ค่าเงินของเราก็ดูเหมือนจะแข็งขึ้นมาอีกนิดเล็กน้อย นะครับก็อ่อนตัวบ้างนะครับตามความผันผวนของที่มีอยู่นะครับ เมื่อวานนี้ก็ดัชนี หุ้นต่างๆก็ก็ผันผวนเปลี่ยนแปลงกันไปมากนะครับก็เลยเรื่องนี้ก็ผู้ประกอบการทั้งหลายก็ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับก็
ครับ
บริหารความเสี่ยงกันให้ดีนะครับครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากนี้ไปก็ถ้าเทียบกับเมื่อเอ่อเดือนธันวาคมของปีที่แล้วเนี่ยมันจะมีความเหมือนหรือมีความแตกต่างยังไงบ้างไหมครับคุณมงคลเนี่ย
เอ่อปีที่แล้วเนี่ยมันจะมีลักษณะที่ต่างกันสองประการคือปีที่แล้วเนี่ย เราเพิ่งพ้นจากมาตรการโควิด
เพิ่งคลายใช่
ไปแล้วก็กระแสการเขาเรียกกดดันด้านการบริโภคหรือการเดินทางนั้น จะมีมากนะครับก็เลยทำให้
อืม
ปริมาณฐานปลายปีของหก หกห้านั้นสูงมาก
ครับ
นะครับ ก็ดังจะเห็นหลายเรื่องที่สะท้อนขึ้นมา แต่อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลง ของปลายปีนี้ก็ยังดูเหมือน ก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับแต่ก็มั่นอยู่แต่
อืม
ก็ต้องดูว่าฐานของปลายปีที่แล้วเนี่ยมันสูงอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่ง ผมคิดว่าโครงสร้าง โลกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรจาก พฤติกรรมที่เราเคย บริโภคต่างๆนั้น แล้วก็ประกอบกับทุกคนเข้าสู่ความระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายภาคหนี้ครัวเรือนก็ยังเป็นตัวถ่วง กำลังซื้อที่สำคัญ
ครับ
แต่ก็ข่าวดีในการที่จะปรับ อัตราค่าจ้างแน่นอนแล้วนะที่ชุดนี้
ฮะ
ได้ผ่านมติคอรอมอในกลุ่มของอัตราแลกจ้าง ของคนหนุ่มสาวนะครับที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานภาคราชการนะครับก็นี่ส่งผลทำให้อาจจะภาคเอกชนก็ต้องปรับตัว ปรับราคาปรับค่าจ้างขึ้นมาเพื่อเพื่อแย่งชิงก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับก็
อืม
ก็ก็ก็ผมว่าก็ปลายปีนี้น่าจะอยู่ในระดับที่น่าจะเป็นข่าวดีครับ
ครับช่วงต้นปีหน้านะฮะ
ช่วงต้นปีหน้าเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่หลายคนต้องใช้ความระมัดระวังนะครับเพราะว่า บ้านบ้านเราเนี่ยดูเหมือนจะมีสองปัจจัยที่ ที่กังวลกันมากก็คือเรื่องของค่าไฟฟ้านะฮะ
อืม
สะท้อนต้นทุนและกำไร แล้วก็อีกหลายแห่งเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะปรับราคาได้เพราะว่า เราก็อั้นมาสองปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นกำลังซื้อต่างๆก็อ่อนตัวลงจากภาระหนี้ต่างๆผมคิดว่ากำลังผลิตของภาคเอกชนอุตสาหกรรมก็สะท้อนให้เห็นชัดว่าตอนนี้อยู่ในระดับแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ ก็ก็ดูเหมือนว่าผมว่ายังไม่สามารถที่จะปรับราคาต่างๆได้ทุกคนก็ต้องใช้กลยุทธ์ในเรื่อง การสร้างสรรค์นะฮะหรือการใช้ พฤติกรรมของคน การมุ่งไปยังกลุ่มผู้บริโภคที่มีแรงซื้อ ที่สำคัญนะครับแล้วก็ใช้นวัตกรรมใช้ เขาเรียกผลิตภาพนะครับในการลดต้นทุน
อืม
ผมผมชื่นชมบริษัทหนึ่งนะครับที่ทำขายบะหมี่ เพิ่งปรับราคามาเล็กน้อยเองบาทเดียวนะ
ฮะ
แต่ถ้าจ่ายโบนัสให้พนักงานได้ถึงหกเดือนทีเดียว
อืม
แต่พอพอทราบมาว่าเขาก็ไปคิดนวัตกรรมผลิตสินค้าอยู่ในสัดส่วน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ที่มาชดเชยขาดทุนจาก ที่ต้องขายตึงราคานะฮะแล้วก็ได้กำไรดีพอสมควร ทำให้ต้นทุน กำไรได้ดีขึ้นนะครับก็ก็ถือว่านี่เป็น คนพอคนเราถึงจุดจุดหนึ่งที่เรียกว่าทรัพยากรจำกัดหรือ แรงกดดันทางด้านของตลาดเนี่ยมันก็จะเกิดนวัตกรรมขึ้นมา เกิดประสิทธิภาพขึ้นมาแล้วก็เกิดผลกำไร
อืม
จากสิ่งที่เมื่อกี้ผมพูดถึงก็สะท้อนมาถึง การที่เรียกว่ายืดหยุ่นนะฮะของ resilience นะภาษา
ครับ
ภาษาอังกฤษซึ่งภาษาไทยไม่ค่อยมีเรื่องนี้ก็คือสามารถปรับตัวได้เร็วแล้วก็ ลุกลุกขึ้นมาได้เร็วแล้วก็ยืดหยุ่นนะครับแล้วก็สามารถใช้ ความสามารถในการแข่งขันจากจุดที่เรามีอยู่ได้ได้เร็ว
อืม
คนไทยเก่งเรื่องต่อยอดนะครับ
ฮะ
โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์อาหาร นะครับครับ
ครับแต่เนื่องจากเศรษฐกิจโลกปีหน้าเนี่ยมันก็ยังไม่ชัดเจนใช่ไหมครับคุณคุณมงคลฮะ
โอ้แน่นอนเลยครับว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ย ยังอยู่ในภาวะที่เรียกว่า ความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ ต้องจับตามองนะครับตอนนี้มีคว่ำบาตร
ครับ
สินค้า ของอเมริกาในหมู่ประชาชน ที่นับถือศาสนาตรง ขัดแย้งคู่ขัดแย้งกันนะ
อ๋อฮะฮะลามไปถึงนั้นแล้วอืม
ผมคิดว่าจะลามไปหลายประเทศทีเดียวใน ในหลายประเทศซึ่งก็ จะกระทบกับแรงซื้อสินค้าของโลกทีเดียวเลย บวกบวกกับภาวะไม่แน่นอนของเรื่อง เอ่อเรื่องของการดอกเบี้ยด้วยเรื่องเงินเฟ้อด้วยอเมริกากับของยุโรป
ครับ
ดูเหมือนจะดีขึ้นแต่ก็ยัง ต้องรักษาระดับดอกเบี้ยที่สูงขึ้น
อืม
แล้วก็ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนั้นจะส่งผลทำให้ เขาเรียกว่า มูลค่าทรัพย์สินทางการเงิน ปรับลดลงนะฮะก็ทำกระทบทำให้สถาบันการเงินต่างๆนั้นก็ก็ตึงตัวในเรื่องสภาพคล่องมากขึ้นก็ก็ทั้งหมดนี้ผมคิดว่าทางการค้าและการเงิน
ครับ อืม
รวมทั้งตลาดหุ้นก็ไม่น่าจะดีมากทีเดียวนะครับ
ครับ ครับอ่ะเอาเป็นว่าอย่าให้มันแย่กว่าเมื่อช่วงที่ผ่านมาอย่าไม่คงไม่ใช่แย่สุดแล้วมั้งฮะน่าจะดีขึ้นแล้วนะฮะ
ผมผมผมว่าน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับประเทศไทยมากกว่า
ครับครับ
ว่าผมว่าประเทศไทยเราเนี่ย ด้านชีวภาคนะโดยเฉพาะด้าน เกษตรเนี่ยจะเป็นอะไรที่ผมว่าน่าจะ สามารถปรับตัวแล้วก็
อืม
มีความสามารถในการแข่งขันนะครับขึ้นแม้กระทั่งประเทศ เกาหลีนะครับบะหมี่นี่ยังใช้ ฝีมือที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์คนไทยเจ๊ไฝ เอามาทำรสต้มยำ ในสินค้าบะหมี่ยี่ห้อหนึ่ง
เอาเหรอ อ๋อเหรอ
เกาหลี เพิ่งออกข่าวเมื่อสองวัน นะฮะ
ครับ
โดยเอาเอาภาพถ่ายของเจ๊ไฝนะลงในซองบะหมี่ขายทั่วโลกเลยทีเดียว
อืมครับดังใหญ่เลย
โดย ก็เรียกรสต้มยำ ฝีมือเจ๊ไฝเลยทีเดียวนะครับรสออกมาแห้งกับน้ำนะครับก็ดูเหมือนก็ประเทศต่างๆก็ปรับตัวได้
นะฮะ
เร็วได้ดีนะครับก็เดียวกันผมคิดว่าหวังว่าไทยก็คงจะมีความสามารถเช่นนั้นได้เหมือนกันครับ
ครับ ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณนะครับคุณมงคลครับขอบพระคุณครับ ครับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวนะครับกับเรื่องราวของดัชนีความเชื่อมั่น SME หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า SME เอส ไอ นะครับประจำเดือนตุลาคมซึ่งมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปที่ระดับ ห้าสิบสามจุดสาม ด้วยกันเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ยังต้องเฝ้าจับตามองกันต่อไปนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์ของดอกเบี้ยก็ตามเรื่องของสถานการณ์เกี่ยวกับ ตะวันออกกลางก็ตามหรือว่าในยูเครนก็ตามล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจโลกแล้วมันจะลามมาถึงเศรษฐกิจไทยหมดเลยนะครับเอาเป็นว่าต้องเอ่อพึงระมัดระวังกันแล้วกันนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจผมไปเฉลยคำถามวันนี้วันนี้ถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสิน ได้เปิดให้ผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถยื่นขอสินเชื่อได้แล้วนะครับโดยจะมีวงเงินสินเชื่อรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทแล้วก็อัตราดอกเบี้ย จะเริ่มต้นที่ร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อเดือนนะครับมีระยะเวลาในการชำระคืนไม่เกินห้าปีหรือหกสิบงวดเนี่ยนะครับ ผู้ที่สนใจจะยื่นขอสินเชื่อดังกล่าวจะต้องมีคุณสมบัติก็คือเป็นผู้ที่มีการประกอบอาชีพ นะครับมีรายได้และที่สำคัญคืออายุเนี่ยจะต้องมีอายุเท่าไหร่นี่เป็นคำถามนะครับคำตอบคืออายุตั้งแต่ยี่สิบปี และไม่เกินหกสิบห้าปีเมื่อนับรวมอายุตัวแล้วก็ระยะเวลาในการชำระคืนด้วยแล้วนะครับต้องไม่เกินหกสิบห้าปีเอาละครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันจันทร์หน้าครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้